สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ สักครู่นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับของวันที่นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ ครับ ที่23นะ ที่23นะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนะครับฮานอยก็คือเวียดนามนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะ ครับ ประมาณนี้นะครับเราก็มาชมกันเลยดีกว่าเนาะเมื่อวานนี้เข้าบ่ ให้1 2 3โอ้ย มาเน้นที่1กับ2มันมา3อ่ะ ตัวรองมานะเมื่อวานนี้นะ วันนี้เอาให้จะเลย ครับตามนี้นะครับ1 2 3นะเรามาชมกันเลยนะครับ เขียนแล้วยัง อันนี้หลัก10นะครับ4 5 6 7 8นะอันนี้หลักหน่วยนะ1 2 3นะก็คือ1 2 3นี่แหละอยู่หลักหน่วยนะครับอันนี้อยู่หลัก10ใครจะจัดให้หมดทุกชุดนี่ก็จัดไปนะครับ ไม่นั้นนะครับไม่หลายตัวนะเพราะเราไม่ต้องกลับนะต้องกลับนะครับ4 2 4 4 1 5 1 6 1 7 1อย่างเงี้ย4 1 5 1 6 1 7 1แบบเนี้ย แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็4 2 5 2 6 2 7 2อย่างเงี้ย ตามนี้นะครับเราเน้นที่1แล้วก็มาดูที่1นะ อันนี้เอาออกนะ ไม่ต้องเน้นนะครับเน้นที่1ก็ดูตามนี้นะครับใครชัวร์ๆก็จัดตามนี้นะครับหลัก10หลักหน่วยนะประมาณนี้นะครับครับบังคับ มันก็มีหลุดบ้างแหละประมาณนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ไม่ต้องจัดนะครับประมาณนี้นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ เราเน้นที่1แล้วก็รูดวิ่งที่1นะ นะครับตามนี้นะครับ รูดวิ่งที่1นะครับ นี่1ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้10หน่วยนะดูให้ดีนะครับใครจัดเป็นก็จัดไป ครับวิ่งนะครับ โอเคนะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนมั่นคง มั่งคั่ง มั่งมีครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขเฮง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 ครับสวัสดีครับ